นักเรียนคะสวัสดีค่ะ วันนี้นะคะลูก เราจะมาพบกันนะลูกในวิชาคณิตศาสตร์นะคะ จากช่วงแรกนะคะที่นักเรียนได้ชมคลิปการนับเพิ่มครั้งละเท่าๆกันนะคะจากคุณครูบุ๋มไปแล้วนะคะ ตอนนี้คุณครูแสงอรุณจะมาพูดถึงเรื่องการนับลด การนับลดนะคะ ชื่อมันก็ความหมายมันก็บอกอยู่แล้วนะคะลูกนะคะมันจะ ลดลงนะคะ โดยการนับถอยหลังนะคะจากจำนวนที่กำหนดให้นะคะ การนับลดนั้นนะคะเมื่อเรากำหนดจำนวนให้แล้วนะคะ จะลดทีละ2อย่างนี้นักเรียนก็ต้องหักออกครั้งละ2นะคะลูกน้องดูตัวอย่างนะคะจาก สื่อนี้นะคะ อันนี้นะคะเป็นสื่อไอ้แท่งพลาสติกนะคะ แท่งพลาสติกสีนะคะชุดแรกนะคะจะเป็นชุดที่มีจำนวนทั้งหมด1 2 3 4 5 และ 6นะคะเป็นจำนวน 6 อันนี้นะลูกเป็นจำนวน 6 ต่อไปนะคะจะเป็นจำนวน 1 2 3 4 นะคะและจำนวนสุดท้ายคือ 2 ทีนี้น้องมาสังเกตดูนะคะลูกการนับลดอันนี้เป็นการนับลดครั้งละ2นะคะ จำนวนแรกนะคะ1 2 3 4 5 6ใช่ไหมคะ จำนวน 6 เมื่อนับลดครั้งละ2นะคะมันหายไปอีก2นะคะจำนวนต่อไปมันน่าจะเป็น 1 2 3 4 ใช่ไหมคะเพราะว่าลดลงครั้งละ2นะคะต่อไปจากจำนวน4นะคะจะเป็นจำนวน2นะคะ1 2เพราะว่าจาก4นะคะเมื่อหักออกไป2แล้วก็จะต้องเหลือ2อันนี้เป็นเรื่องของการนับลดนะคะครั้งละเท่าๆกันนะคะนี้คุณครูจะให้น้องมาดู แบบฝึกนะคะแบบฝึกของคณิตศาสตร์นะคะเรื่องของการนับลดนะคะ ซึ่งนักเรียนจะได้รับการแจกไปทำทุกคนนะคะลูกอันนี้นะคะจะเป็นใบงานเรื่องของการนับลดทั้งหมดจะมี ตัวตุ๊กตานะคะตัวหน้าตุ๊กตานะคะ1 2 3 4 5นะคะเป็นเรื่องของการนับลดนะคะอย่าง ตุ๊กตาตัวแรกนะคะจะเป็นจำนวนที่กำหนดให้คือจำนวน10ใช่ไหมคะเมื่อ10เมื่อนับลดครั้งละ2ก็คือหักออก2จะเหลืออะไรคะนักเรียนคะ เป็น 8 ใช่ไหมคะ เมื่อเป็น 8 แล้วต่อไปเราหักอีก 2 นะคะ มันก็จะหักลงครั้งละเท่าๆกันนะคะหักออกหักออกครั้งละเท่าๆกันเนี่ยไปอย่างนี้นะคะทุกข้อนะคะ อย่างข้อที่ 2จำนวน 45 นะคะมันจะเยอะมากขึ้นนะลูกจำนวนเยอะมากขึ้น มันนับลดครั้งละ 2 นักเรียนก็เอาจำนวน 2 นะคะไปลบออกจาก 45 ก็จะได้เป็น 40 อะไรคะ 43 ใช่ไหมคะ จะทำเช่นนี้นะคะไปทีละจำนวนนะคะหักออกครั้งละเท่าๆกันคือครั้งละ 2 นะคะ ข้อต่อไปจะเป็นจำนวน 33 นะคะ แล้วก็หักออก 2 นะคะ คือลบออกทีละ 2 ทีละ 2 นะคะ ไปตามจำนวนนะคะที่มันจะลดหลั่นลงไปเรื่อยๆ แต่ว่าต้องคำนึงถึงว่ามันจะต้องครั้งละเท่าๆกันเนาะนะคะ อันนี้เป็นเรื่องของการนับลดนะคะที่ เชื่อมโยงนะคะจากคุณครูบุ๋มนะคะที่เรื่องการนับเพิ่ม เพราะฉะนั้นนักเรียนก็จะได้เรียนรู้ถึงการนับเพิ่มก็คือต้องบวกเข้าไปใช่ไหมลูกบวกเข้าไปนะคะบวกทีละ2แต่ว่าถ้านี่เป็นการนับลดนักเรียนจะต้องลบครั้งละ2ครั้งละเท่าๆกันนะคะ อันนี้นะคะนักเรียนทำแบบฝึกนักเรียนก็จะมีความเข้าใจมากเพิ่มขึ้นนะคะ เสร็จงานแล้วก็สามารถที่จะระบายสีได้นะคะลูกนะคะ ระบายสีให้สวยงามนะคะ ระบายสีแต่อย่าให้ทับตัวเลขเนาะดูชื่ออะไรให้เรียบร้อยนะคะดูความเรียบร้อยของงานนะคะ สวัสดีนะคะ